เอาละครับ วันนี้ครับ วันนี้เรามาทำเมนูครับลุง
ต้มปลา ต้มปลา
ต้มส้มปลานะครับ นี่ครับ
ไอ้นั่นสนใจเลย
ลุง เดี๋ยวรอเขามา ออกมาก่อน เขาใส่เกมมันอยู่ เดี๋ยวรอทีมงานเรามาแป๊บนึงครับ ตอนนี้ยังเล่นเกมอยู่ครับ
น้ำอยู่ ตั้งน้ำ ตั้งน้ำไว้ก่อน รอน้ำเดือด
ตอนนี้ก็ต้องรอน้ำเดือดก่อนครับ
หอมแดง
ครับ
ตะไคร้ ขมิ้น พริก ข่า
ครับ
นี่หัวข่า
อันนี้พริกแดงนะ นั่นก็ปลานิลตั๋วน้อยตั๋วใหญ่
สุมกั๋น
ครับ
มีใหญ่มีน้อย
ปลาปนกั๋นนะผม
ผมเตรียมไว้ตรงนี้
ตอนนี้ทีมงานเราเล่นเกมอยู่ครับ รอก่อน
รอน้ำเดือด
ครับ นี่ครับ นะ
ครับ
ตอนนี้น้องเจี๊ยบเรามาแล้วครับ อื้อหือ แต่กี้นอนใส่เกมมาเนาะ <laughs> ก็คือเล่นเกมนะครับ น้องเจี๊ยบมันต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ
อันนี้อะไรครับ
รสดี เฮ้ย เฮ้ย ขอนอ ขอนอ ขอนอ
ต้องใส่ไปอย่างนี้
เฮ้ย เจี๊ยบ
แซ่
มะกรูด มะนาว
นี่มะกรูด
มีมะนาว มะกรูดแล้วก็มะนาวผม เป๋นใบครับ
อันนี้ใบมะกรูด นี่ใบ ใช่ อันนี้หน่วยมะนาว
<laughs> ตอนนี้น้องจิ๋วเรามาแล้วครับน้องจิ๋ว
จิ๋ว นี่
จิ๋วจิ้มลิ้มจ้ะ
เจี๊ยบ
เราถ่ายเลย น้ำเริ่มเดือด เอาขวดมาใส่เลย ทุกอย่างใส่เลย พอเลยฮะ
ผมใส่แล้วครับผม
นี่ครับ ดูครับ ครับ เนี่ย
โอ้โห เขาใส่
นี่ครับ อื้อหือ
เครื่องเทศเมาะ
บึ้มลงไปอีกอะ
รอครับ
สองก้อนลงลุง
ใส่เลย
ใส่โลด เกมเลย
ปรุงรส
เนี่ย มาตอนจีบบอกเกมแฮะ
ไม่ได้ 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 ไม่ได้
เอา อันนี้ใส่นึ่งจ๊อน เอาน้ำนึ่ง
อันนี้ผงนัวเนาะลุง
มีใส่หน่อย
ใส่ไปก่อน ใส่แหม ใส่แหม เออ เออ พอ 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 ใส่เลย อ้าว ลงไป แล้วเอานี่แหม นึ่งจ๊อนของมันฮะ จ๊อนน้อยฮะ
ช้อนชา
อ้าว พอ เฮ้ย อ้าว พอ ใส่เลย
ไอ้บอลไปไหนนะ
มันไปบ้านใต้บ่
ไปไหนนะ
หมูมัน
แล้วมันปีใหม่ว่ะ
เบิดบ่
ไปบ้านอุ้ยมันกล้าบ้านใต้อะ สามก้อนสี่ก้อน แล้วก็ใส่
ไม่ใช่รู้จริงว่ะ
น้ำเดือดบุดๆครับ
มาล้างหอมเออเอาหอมมาก่อน
หั่นให้เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เอาบีบเอาน้ำมันนะครับผม
ล้างกับเอาก่อนเอาต้น หอมมาก่อน
อย่างแรกเอามีดออกก่อน
เอานี่ไง
ครับ
ล้างหน้าสีให้มันขาว หากมันไหน
ลงกี่แก่นหมดเลยอะ แก่น
โอแกน อะไรกูก่อน
เฮ้ย
อันนี้ทีหลัง
เข้า
ตอนนี้ทำการบีบมะนาวก่อนนะครับ
โทษโทษ
<laughs> อูถอยไปได้เมืองนะพี่ <laughs>
โทษ
บีบมะนาวก่อนนะครับ
ใส่หลายๆแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใจให้มันผงนัว
ผงนัวจิ๋ว
อ๋อแล้วลืมนี่ดู
ไปยัง
กะปิ
โอ้กะปิเนาะ
กระปี
นืด
นักว่านั่นหนู
บอกพอดีไง
นอกพอดี
สักสองสามปากอ่ะ
ต้องนักกันนะจิ๋ว
เอาถ้วยนี่วางลงมัน นี่โลฝา
ยังรู้ปะล่ะ
เฮ้ย
ดูครับดูครับ
นึ่เลยนึ่เลย
มานืดเลยจิ๋ว
น้ำมะนาวนี่ใส่หมดละใส่หมด
เดี๋ยว
นืดนี่กำกลางนี่บีเนาะ
บี
อ๋อบีครับบีครับ หาการบีก่อนครับ
หนึ่ง
<laughs> นืดกับเมือง
หนึ่ง
เอาใส่เลยใส่ไปเลยใส่ให้หมด
นี่ผมน้ำกะปิเราครับดูครับ
ใส่ให้หมดใส่ถ้วยไปตัว
ไม่รู้เป็นก้อนหมกหมกหมก
นะเดี๋ยวถึงแล้ว
ในแก่ลำอ่ะครบใส่ควักเนี่ย
เบิร์ดสูตรจึงมาแล้ว บอลน่ะ
เข้าใจดูดิ
มีเอาหูกับกี่คนอ่ะไอ้บอลไอ้พืช กองป๋า
อ่ะผ่านในกระมังก้อยถอกใส่เลยถอกเลย
ออกเรือ
ก้อยเดิน
ดู
เอาปากก้อยก้อยช่วยกำอะไร
ใส่แปะไปแล้วครับ
มาดู
นี่
ใส่เสียงเลย ดูครับ
นี่ตัวใหญ่สุดละ
เฮ้ย
ตัวใหญ่สุดลงก้นมอมแล้ว
ปาก
ต้องกด
มาเข้าแล้วมันคง
บอยนี่น่ะใบมะกรูดอ่ะ
อ๋อใบมะกรูดใส่เลย
ใส่ใบมะกรูดครับนี่
ต้มป่านะผมบอกเลยรอดออกมาบอกมากับสักเสือรอดเอาให้ เอาปากตักน้ำให้แล้วมาใส่นี่ล้างเพื่อน้ำใบมะกรูดใส่แล้วหยับ
มาแล้ว
ต้นหอมใส่หมดลุง เอานะคลุกมันเข้าไป
เดี๋ยวมานี่ก่อนนะ
สับไม่ได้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 
ใช่นี่ไปสองก้อนเลยอ่ะมันทะลุ มันตู้เย็นอ่ะ
แก่ละ
จิ๋วเอาอย่างมะนาวเหรอ
ใส่สักสามแกน
มันต้องกิน
เออ
ลืมบอกว่าแข็งอ่ะ มะเขือเทศอ่ะ
ลุงลงจิ้มขอ
ไหนวะ ฝนมะเขือส้มไปไหนเหรอ มันเที่ยวอยู่คนละมาปะ เอานี่ล้างแค่นี้ เพื่อความสวยงาม ล้างสวย
โอ้ย
นี่อยู่นี่ก่อน
ปาก
อย่าง
ปาก
มาดู
ปาก
มาดู ซอยอีใส่ ใส่
น่ากินก็ต้องใจเย็นเจ็บ
ปาก
มะนาวใส่ไปกินไปเด้อถ้ามันส้มแล้วมันจะบะลำเด้อมันต้อง
ชม
จับ
ชมแล้ว
ใส่โหลด
ละนี่นะ
แต่มันต้องโกนเด้อ
No no
ต้องโกนแล้วเต็กเอาอันเขือส้ม
เต็กเอาจิ๋วเต็กเต็กเต็กเนี่ย
เขือส้มไว้
ดอนดอนเอา ดอนอยู่ตรงปืนนะ
นอนมาเลยมืด
ปลาจะเริ่มว่างละ
ดูครับดูครับ
แต่ปลามันสุกละเดี๋ยวนี้นะ
ซิมเบิง
เป่าเกินใช่
เอ้ยแกมาแท้ เออ ไปดูส้มแก่มาเฮ้ย
บอกเลย
ไอ้อย่างจริงนะ
ดู
ขอมาไทย เราขาวไปนะขอมาไทย
ดู
นี่หอมป้อมกับผักชีเนาะ
ใส่เลยมึงอ่ะ
ใส่เลย
อันนี้ตบท้าย
ตบท้ายนะครับจังหวะนี้ครับ
ลงพริกนี่ฝั่งซ้ายมาฝั่งขวา เรียบร้อยครับพี่น้อง
ดูดู
สุดยอด
สุดยอดครับ
เดี๋ยวจิ้มกันเลย รอจอนมาเอาจอนมาหนึ่งใบ เออนะเออนะนะ การจิ้มอาหารก็ต้องอย่างนี้ จานน้ำปลา นะ
ใส่ไปเลยครับหนึ่งตะปัก สองตะปัก
พยายามจะไปคนตัวปลาเนาะเพราะตัวปลามันขี้เลือดนะมันสุก
เคล็ดลับเนาะ
เก็บความรู้ใหม่
โอ้สูงมากเลยเฮ้ย
นี่ได้รู้อ่ะ
มีไหมโอ้ได้ละได้ละ
ลองบีบ
จับกองลงจับบ่
สุดยอด ในกระจกว่าเอามาล้างยัง โคตรอร่อยเลยเนี่ยหอมหอม
โอ้ยโอ้ นี่ มัม
ดูนี่
กำโอโอ
กำโอโอครับแข็งหน่อย
ไปพร้อม
ขามีนะหนูมีหน้าที่ขาแล้วอ่ะ
เอา
ครับผม
เอาพร้อมเลยเอาเลย
ชิมน้ำครับผม ยอดครับ
ไปจิ๋วลงไปเลย
โอเค
ชิมเนื้อปลา
คนไทยของกินนี่
โอ้ สุดยอดสุดยอดจริงๆ
ลำแปะแปะ
เออลำ
ยอด
ขนาดตากล้องยังบอกเราอ่ะเจ็บขนาดตากล้องยังบอกเราอ่ะ
แปะแปะ บะจางบะจางอย่างสักอย่างละจับ
จ๊อบ
มัดลึงอ่ะ ฮะ พอห้าแร่ลำบันลำพอไอ้จิ๋วอะพกย้อนเลยบื้อว่ะ บื้อไปเลย เหมาะ
พวกจอนเลยอะ
พกห้องเลยเปิ้ลหนีบกระลิ่งลูกย้อนนั้นหนีบกระลิ่งว่ะ
เออ
มาก่อนจิ๋ว สุดยอดไปต้งที่งานเดี๋ยวอันเดี๋ยวกูลงไปจานเนี่ยรถเนี่ย
มันติดไฟอยู่กับมันเฮ้ยบอยมันบอก
ป่อพี่บอกอ่ะหมอวันเสาร์กับวันติดอ่ะ
เนี่ย
ครับ แต่
ถ้าวันเสาร์ลุงลงได้ไปลุงลงจะต้อง
ถ้า ลง
ว่ากึ่งวันน่ะถ้าว่าที่นี่เต็มวัน
เจ็บชิ้นเอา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 
ก้าง
พอเจ็บอ่ะจบ
กดแชร์ครับกด subscribe
กดติด ครับผม
อย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์ด้วยนะครับ
สวัสดีก็สวัสดีครับ
อร่อยจริงๆ